บทที่ 11 คนดีศรีโรงเรียน โรงเรียนจะจัดให้มีการประกวดคนดีศรีโรงเรียน โดยใครจะทำโครงการใดก็ให้นำเสนอ และจะมีการตัดสินก่อนปิดภาคเรียน กลุ่มของฝนจะไปดูเด็กอนุบาลตอนพักกลางวัน กลุ่มของด้ำจะไปดูแปลงดอกไม้ ส่วนผมนั้นอยากเสนอโครงการเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าจะเสนออะไรดี เพราะผมต้องรับภาระหนักจากครูที่ให้ช่วยดูแลเต้กับจ้อน ซึ่งเป็นเด็กที่มีลักษณะพิเศษ เต้มีลักษณะพิเศษ คือชอบซนไม่อยู่นิ่ง นั่งไม่ติดที่ไม่ค่อยฟัง เวลาที่ใครพูดด้วยรอคอยไม่เป็นพูดโพล่ง โดยไม่คิดเมื่อเต้วางของผิดที่เต้จะจำไม่ได้เลยว่าอยู่ที่ไหน เต้จะคอยแหย่หรือชวนเพื่อนคุยจนเพื่อนขาดสมาธิไปด้วย เต้สมองดี เก่งเลขแก้โจทย์ปัญหาเก่ง แต่เต้ก็ไม่เคยมีการบ้านส่งครู เวลาพักเต้จะปื้มป่ายหรือเล่นแผลงๆ เช่น จับหนอนมาปล่อยบนหัวเพื่อน เวลากินเต้ก็จะทำหกเลอะเทอะซ้อนกระเด็นซ่อมตก บางครั้งก็หงายท้อง ตกเก้าอี้เพื่อนๆ จึงเบื่อเต้มาก ไม่มีใครอยากเข้าใกล้เต้เอง ก็พยายามที่จะบังคับตัวเอง แต่ก็ไม่สำเร็จ ผมจึงได้แต่สงสารจับใจ วันหนึ่ง พ่อกับแม่พาเต้ไปหาหมอหมอบอกว่าเต้เป็นโรคสมาธิสั้น ซึ่งเกิดจากความผิดปกติของสมอง มีผลทำให้มีพฤติกรรมแปลกๆ อารมณ์วู่วาม ไม่มีสมาธิในการเรียนเข้าสังคม ไม่ได้หมอสั่งยาให้เต้กินเป็นประจำทุกวัน ยาจะเข้าไปกระตุ้นเซลล์สมองให้หลั่งสารบางชนิดให้ออกมาเท่าระดับเด็กปกติควรจะมี ซึ่งช่วยให้เต้ควบคุมตนเองได้ดี มีสมาธิยาวนาน และเรียนหนังสือได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผมจึงเพียงช่วยดูแลเต้ในเรื่องการทำงาน และกินยาตามเวลาทำให้ไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อน ส่วนจ้อนไม่ซนแบบเต้ แต่จะมีปัญหาเรื่องการเรียนจ้อนเคยไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้ มีสาเหตุมาจากการทำงานที่ผิดปกติของสมองอีกเช่นกัน แม้จ้อนจะเรียนจบถึงชั้นป 0.4 แล้วแต่จ้อนก็ยังอ่านหนังสือไม่ออก ต้องใช้เวลาในการอ่านนานมาก จำสระพยัญชนะสับสนตัวพยัญชนะที่คล้ายกันจ้อนจะแยกไม่ออกว่าตัวใดเรียกอะไรและเขียนอย่างไร อ่านหนังสือข้ามบ้าง สลับตำแหน่ง หรืออ่านตามที่ตัวเองคิดบ้าง เวลาอ่านหนังสือถ้าหากเป็นประโยคยาวๆ ผมต้องช่วยขีดเส้นแบ่งวรรคไว้ให้ จ้อนมีปัญหาเรื่องการเรียนมักสะกดคำผิดเขียนตามเสียงที่ตนได้ยิน ไม่สามารถลอกงานบนกระดานได้เว้นช่องไฟไม่ถูกต้องลายมือไม่เป็นระเบียบ นอกจากนั้นจ้อนยังมีปัญหาทางคณิตศาสตร์ เช่น ท่องสูตรคูณไม่ได้อ่านตัวเลขกลับกัน ทั้งเต้และจ้อนเป็นเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษจากทุกคนที่อยู่รอบข้าง ถึงแม้ว่าทั้งสองจะเป็นโรคที่ต่างกัน มีพฤติกรรมที่ต่างกัน แต่ทั้งสองก็มีจิตใจเหมือนคนปกติที่อยากมีเพื่อน อยากให้คนยอมรับไม่ต้องการให้ใครมาดูถูก แล้ววันตัดสินการประกวดคนดีศรีโรงเรียน ก็มาถึงปรากฏว่าครูทั้งโรงเรียนเสนอชื่อให้ว่าน ได้รับรางวัลเกียรติยศคนดีศรีโรงเรียน จากเรื่องนี้ทำให้ได้เรียนรู้ว่า คนเราถ้าทำอะไรโดยไม่หวังผลตอบแทน แต่ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจผลที่ตอบแทนกลับมานั้น มักยิ่งใหญ่และมีค่าเกินกว่าที่คาดคิด